สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเฟียส อายุยี่สิบ เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดี วันนี้แม่ของผมอ่ะใช้ให้ผมเอาของฝากที่แม่ผมไปเที่ยวต่างประเทศ มาฝากป้าสุเพื่อนของแม่ เพราะว่าป้าสุอ่ะเป็นอาจารย์ที่มหาลัยที่ผมเรียนอยู่พอดี ผมพักอยู่ที่หอ นานๆถึงจะกลับบ้านไปทีหนึ่ง พอไปถึงหน้าบ้านของป้าสุ ผมก็เดินลงจากรถ แล้วก็ตะโกนเสียงดังที่หน้าบ้านของป้าสุ ป้าสุ ป้าสุ ป้าสุอยู่ไหมครับ นั่นใครเหรอ เสียงป้าสุดังขึ้นออกมาจากในห้องน้ำ ผมเฟียสเองครับป้า อ๋อ เฟียสเองเหรอ รอป้าแป๊บนะ เดี๋ยวป้าอาบน้ำก่อน ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วผมก็ยืนรอป้าสุอยู่แค่แป๊บเดียว เธอก็เดินออกมาจากห้องน้ำ ในชุดผ้าขนหนูสีขาวผืนเล็ก พันกายไว้ หุ่นของเธอช่างอวบอิ่ม ขนาดป้าสุวัยสามสิบห้าแล้ว ผมยังต้องแอบลอบกลืนน้ำลายลงคอเลย ป้าสุนี่ทั้งสวยทั้งหุ่นดี ผมแอบคิดในใจ แล้วป้าสุก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าผม แล้วส่งยิ้มหวานมาให้ผม ทำเอาผมใจแทบละลาย เพราะผิวของป้าสุเนี่ยขาวอมชมพู สมกับที่เคยเป็นอดีตนางงามประจำจังหวัดด้วย จนผมอะเผลอยืนตัวแข็งหัวโด จนป้าสุต้องเอื้อมมือบางนุ่มของเธอมาสะกิดผม เป็นอะไรไปเหรอเฟียส ยืนคิดอะไรอยู่ได้อะ อ๋อ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับป้า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ยเราอะโตขึ้นเป็นกอง แถมยังหล่ออีกด้วยนะเนี่ย ตามป้าเข้ามาคุยในบ้านกันก่อนสิ แล้วผมก็เดินตามก้นของป้าสุเข้าไปคุยกับเธอในบ้าน กลิ่นหอมอ่อนๆ จากครีมอาบน้ำของป้าสุทำเอาผมถึงกับใจเต้นโครมคาม นั่งรอป้าตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวป้าไปแต่งตัวก่อน แล้วป้าสุก็เข้าไปในห้องนอน แค่แป๊บเดียวเธอก็เดินออกมา ในชุดอยู่บ้านสบายๆ แต่กางเกงที่เธอใส่ขาสั้นมาก จนผมต้องแอบลอบกลืนน้ำลายลงคอ เมื่อเห็นเรียวขาขาวของเธอ แล้วป้าสุก็เดินไปหยิบแก้วน้ำ ส่งน้ำมาให้ผมดื่ม เป็นไงมาไงมาหาป้าได้อะ แม่ผมให้ผมแวะเอาของฝากมาฝากป้านะครับ แล้วผมก็เอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำจากมือป้าสุ แล้วเผลอทำแก้วน้ำหลุดมือ น้ำก็เลยหกเปื้อนกางเกงของผมไปหมด ดูสิเฟียส น้ำเปื้อนกางเกงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวป้าเช็ดให้นะ ยืนขึ้นสิ แล้วผมก็ยืนขึ้น ป้าสุเธอก็นั่งลง แล้วก็หยิบเช็ดชู่มาเช็ดกางเกงที่เปียกน้ำให้ผม เช็ดไปเช็ดมา แล้วป้าสุก็ทำตาโตด้วยความตกใจ แล้วก็ถามผมด้วยเสียงที่สั่นพร่า ฟอเฟียส อะไรตุงๆอยู่ในกระเป๋ากางเกงเธออะ อ๋อ ปากกาครับป้า โหปากกาเองเหรอ ตกใจหมดเลย แล้วผมก็จ้องตาป้าสุและพูดเบาๆที่ต้นคอเธอ ป้าสุรู้ตัวไหมครับว่าป้าสุอะน่ารักจัง น่าเอาปากกามาวงจังเลยอ่ะ ป้าน่ะ อยู่ดีๆอ่ะจะเอาปากกามาวงป้าทำไม ก็สมัยเนี้ย ถ้าชอบใคร เขาให้เอาปากกามาวง แล้วเธอคิดว่าป้าจะยอมให้เธอเอาปากกามาวงป้าง่ายๆเหรอ ป้าสุพูด แล้วจ้องตาผม ผมเลยขยับตัวเข้าไปใกล้ๆป้าสุ และพูดเบาๆที่ต้นคอเธอ ป้าสุ ผมรู้นะครับว่าป้าก็เหงา เพราะสามีป้าตายไปหลายปีแล้ว หรือป้าจะปฏิเสธ จากนั้นผมก็ค่อยๆเข้าไปกอดป้าสุ ป้าสุก็ตัวสั่นหน้าแดง เมื่อตกอยู่ในอ้อมกอดผม ฟาฟาเฟียส ปล่อยป้านะ อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวขวัญแม่ของเฟียสรู้เข้า มันจะไม่ดี ผมไม่บอก ป้าไม่บอก แล้วใครจะรู้ล่ะครับ มาไม่ ไม่ได้นะเฟียส แล้วเธอก็รีบลุกขึ้น เธอกลับไปหอได้แล้วแหละ ป้าขอตัวเข้าไปนอนก่อน แล้วป้าสุก็รีบเดินเข้าห้องนอนไป ป้าสุอะ เธอทำงานเป็นอาจารย์ ในมหาลัยที่ผมเรียนอยู่ด้วยครับ ผมเห็นเธอมักจะแอบมองดูผมอยู่บ่อยๆ ตอนที่ผมอะนั่งกุ๊กกิ๊กกับสาวๆในมหาลัย จนวันหนึ่ง เธอเดินมาสะกิดผม เฟียส เย็นเนี้ย ไปหาป้าที่บ้านหน่อยสิ ป้ามีเรื่องส่วนตัว จะคุยด้วย คุยที่นี่ไม่ได้เหรอครับป้า คุยที่นี่ไม่สะดวก คนเยอะ เรื่องส่วนตัว เราก็ต้องคุยกันในพื้นที่ส่วนตัว แล้วพอตอนเย็นผมก็ไปที่บ้านของป้าสุ ตอนใกล้ค่ำแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ป้าสุก็เดินออกมารับผม เข้าไปในบ้านของเธอ ด้วยชุดนอนซาตินสีขาว เป็นมันเลื่อม สั้นเหนือเข่า อวดผิวขาวเนียนของเธอ แล้วดูเหมือนเธอจะดื่มมานิดหน่อยด้วย จนหน้าเธอแดงและตาก็หวานเยิ้ม เธอพาผมไปนั่งที่โซฟา แล้วมานั่งใกล้ๆผม เฟียส ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ป้าไม่ชอบ เธอพูดพร้อมกับจ้องตาผม ผมทำอะไรให้ป้าไม่พอใจเหรอครับ ก็ที่เธอไปนั่งคุยกุ๊กกิ๊กกับสาวๆในมหาลัยพวกนั้นไง ป้าไม่พอใจ ผมก็มองหน้าเธอ อย่าบอกนะครับว่าป้าเริ่มชอบผมแล้ว ป้าไม่รู้เหมือนกันว่าป้าเป็นอะไร แต่ป้าไม่อยากให้เธออยู่ใกล้กับผู้หญิงคนอื่น เข้าใจไหม แล้วป้าสุก็หน้าแดงลุกขึ้น จะเดินหนีผมเข้าห้องนอนไป ผมก็รีบคว้ามือบางนุ่มของเธอ แล้วก็ดึงร่างของเธอลงมาที่โซฟา แล้วยื่นใบหน้ารอเหล่าคมเข้มเข้าไปใกล้ๆ พร้อมกับจับมือนุ่มสองข้างเธอ กดไว้เหนือหัว ทั้งสองข้าง ฟาฟาเฟียส นี่เธอจะทำอะไรป้านะ ผมก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆหน้าเธอ อย่านะ อย่าทำแบบนี้กับป้านะ ผมรู้นะครับว่าป้า ก็รู้สึกเหมือนกับผม ป้าอย่าปฏิเสธเลย แล้วผมก็ค่อยๆยื่นหน้าเข้าไป ซุกที่คอของป้าสุ ป้าสุก็พยายามส่ายหน้าหนี แต่พอผ่านไปได้ไม่นาน ป้าสุก็เริ่มใจอ่อน ค่อยๆเอื้อมมือบางนุ่มของเธอ มากอดคอผม แล้วเราสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่ม จากนั้นชุดนอนซาตินของเธอ ก็หลุดไปกองอยู่ที่พื้น แล้วไฟในบ้านก็ดับลง ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ